สวัสดีครับ Around U รู้รอบรั้วมศว วันนี้เราอยู่กันที่มศว องครักษ์องคเลอ และแน่นอนว่าปี สอง ปีที่ผ่านมา เชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาที่มศว องครักษ์เพราะว่าติดเรื่องของโควิดใช่ไหมครับ แต่ว่าปี สอง ปีที่ผ่านมานี้มีหลายโปรเจกต์หลายโครงการ หรือสิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นที่มศว องครักษ์เยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย ที่นี่สนามเมนครับผมในรอบปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับปรุงพื้นลู่วิ่งสนามใหม่ ซึ่งที่เนี่ยเป็นสถานที่ยอดฮิตในการมาออกกำลังกายกันของน้องๆนิสิตชาวมศว และก็บุคลากรจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนนะมันจะยืดๆหน่อยพื้นเพราะว่าเสื่อมสภาพ แต่ตอนนี้เราปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ นิ่มจนน่านอนเลยอะแต่ว่าไม่ได้มานอนเนาะมาวิ่งออกกำลังกายที่เมนสเตเดียมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Zoo Aquatic Center หรือว่าสระว่ายน้ำศูนย์กีฬาสิรินธรนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งปรับปรุงเสร็จสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เปิดให้บริการสำหรับน้องๆนิสิตและก็บุคลากร โดยเวลาเปิดทำการเนี่ยก็น่าจะประมาณตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไป ส่วนว่ายได้ถึงกี่โมงนั้นเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Facebook ศูนย์กีฬาสิรินธรครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชอบนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งชิลคุยกับเพื่อน ตอนนี้ที่หอสมุดมศว องครักษ์ของเราเนี่ยมีการปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้า และก็พื้นที่ด้านหนึ่งชั้นในนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งพูดคุยกับเพื่อน นั่งเมาส์มอยนั่งอ่านหนังสือเยอะแยะมากมายเลย บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกและก็ด้านในกันครับ อันเนี้ยเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือทางเดินริมน้ำหลังอาคารเรียนรวมสำหรับน้องๆใครเรียนเครียดอยากมานั่งรับลมชมวิว นั่งคุยกับเพื่อนสบายๆ พื้นที่ตรงนี้ก็สะดวกสบายและก็สวยงามอากาศดีลมเย็นมากครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้เข้ามาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมี นั่นก็อยู่ที่บริเวณใต้อาคารเรียนรวมและอาคารปฏิบัติการพื้นฐาน พื้นที่นั่งชิลทำงานพูดคุยกันของน้องๆนิสิตรอขึ้นเรียนหรือใช้พักผ่อนระหว่างวันนั่นเอง ในนามของซูล็อบบี้นั่นเองครับ และนี่คืออีกหนึ่งที่ที่มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุดเลย ที่อาคารสโมสร มศว องครักษ์หรือว่าโรงอาหารสโมสรนั่นเองนะครับ ติดแอร์เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนเก้าอี้สะอาดสุดยอดเลย และนี่ก็คือสถานที่ที่ปรับปรุงหรือสร้างขึ้นใหม่ มาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันที่มศว องครักษ์เพราะว่าในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา หลายๆ คนไม่ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาที่แห่งนี้ มศว องครักษ์ดินแดนแห่งชีวา และพบกับ Around U ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ